หมอครับภรรยาผมอยู่ข้างในนานมากแล้วอะตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
หมอเสียใจด้วยนะคะที่จะต้องบอกว่า เราไม่สามารถรักษาเด็กไว้ได้แล้ว พวกคุณต้องเข้มแข็งนะคะ คุณกับภรรยาก็ยังอายุไม่มาก หมอว่า มีโอกาสที่จะได้เป็นพ่อแม่เด็ก อีกแน่นอนในอนาคต ส่วนเรื่อง ผ่าตัดหมอก็ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ภรรยากับลูกผมก็แข็งแรงดีมาโดยตลอด อยู่ๆทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะ แล้วตอนนี้ ภรรยาผมปลอดภัยไหมครับ
คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้อาการของภรรยาของคุณก็คงที่แล้ว พยาบาลก็กำลังพาเธอไปพักผ่อนที่ห้องคนป่วยทั่วไป ส่วนเรื่องสาเหตุของการแท้งเดี๋ยวหมอมาแจ้งอีกทีนะคะ
เข้าใจแล้วขอบคุณหมอมากเลยนะครับ
เมียแก ไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว เนี่ยยังโชคดีนะที่ว่าเสียแค่ลูกไปอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะเมียแกก็ยังอยู่อีกอย่างอ่ะพวกแกก็อายุยังน้อยยังมีโอกาสมีลูกอีกไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่แกพูดจาไร้หัวใจแบบนี้ได้ยังไง ถ้าแกไม่หาเรื่องลูกสาวฉันวันเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเหรอ
แกอย่ามาโทษฉันนะก็เพราะว่าลูกแกเองนั่นแหละที่มันไม่ระวังตัวถ้ามันเชื่อฟังฉันตั้งแต่แรกนะมันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกสรุปผิดที่ตัวมันนั่นแหละอย่ามาโทษคนอื่นเลย
นี่ แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะแกพูดออกมาได้ยังไงไม่อายปากถ้าไม่ใช่เพราะข้อเสนอไร้สาระของแก ลูกสาวฉันจะเสียลูกอย่างนั้นเหรอฉันไม่เคยเจอใครใจดำแบบแกมาก่อนเลยแกมันไม่มีหัวใจเลยสักนิดแกไม่สมควรเป็นแม่พวกเขา
แม่ครับ บอกผมมาตรงๆเถอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเมียผมถึงแท้งลูกขึ้นมาได้แล้วทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วที่เมียผมแท้งลูกขึ้นมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับแม่หรือเปล่า
ก็แม่ของแกนะสิวันเนี้ยอยู่ๆก็มาบุกบ้านของฉันแล้วก็เข้ามาพูดจาไม่ให้เกียรติลูกสาวฉันเลยแล้วก็มาบอกว่าให้ลูกสาวฉันย้ายออกจากบ้านเพื่อจะเอาบ้านให้เป็นเรือนหอของลูกชายคนเล็ก ลูกฉันก็ไม่ยอมเลยมีปากเสียงกัน <laughs> แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายไอ้แก่คนเนี้ยมันก็มาผลักลูกฉันล้มฉันก็พยายามปกป้องลูกฉันเพื่อที่ไม่ให้ลูกของฉันเกิดอุบัติเหตุสุดท้ายมันก็ล้มลงจนได้และเขาก็ปวดท้องอย่างแรงฉันก็เลยต้องรีบเรียกรถพยาบาลเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อย่าไปฟังแม่ยายแกนะ แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นางนั่นน่ะล้มลงไปเองจะผลักแม่แต่ตัวเองอ่ะล้มเอง แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หมอก็บอกแล้วไง ว่าเมียแกไม่ได้เป็นอะไรก็แค่เสียลูกแค่นั้นเองตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องยกบ้านให้น้องชายแกนี่แหละ
แม่เพ้อฝันอะไรไปไกลขนาดนั้น แม่ทำให้เมียผมต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วยังทำให้เราเสียลูกคนแรกไป แล้วแม่ยังมีหน้ามาขอบ้านเราอีก แม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องได้ยังไง แกก็เป็นลูกแม่นะ และนั่นก็น้องแกนะ ถึงจะเป็นคนละพ่อ แต่ก็สายเลือดเดียวกันนะ น้องแกก็หาคู่ได้ยาก ถ้าเขาไม่มีบ้านอ่ะ ไม่มีใครแต่งงานกับเขาแน่ๆ แกก็แค่ให้เขายืมบ้านก่อน พอเขาจดทะเบียนสมรสแล้ว ก็ค่อยยกคืนให้แก
แม่คิดแบบนี้ได้ยังไงครับ ผมก็เคยบอกแม่ชัดเจนแล้วนะ ว่าเขาจะแต่งงานมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย
แกพูดกับแม่อย่างนี้ได้ยังไง แม่เป็นแม่แท้ๆของแกนะ
แม่แท้ๆเหรอครับ แม่กล้าพูดคำนี้ออกมาจากปากแม่เหรอครับ แม่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแม่ควรมีหน้าที่อะไร ตอนผมยังเด็ก พ่อผมก็เสีย แม่ก็ทิ้งผมหนีตามผู้ชายไป ถ้าไม่มีลุงป้าน้าอาจากหมู่บ้าน เอาข้าวเอาเสื้อผ้ามาให้ผม ผมคงไม่รอดจนมาถึงทุกวันนี้ ผมโตมาได้เพราะน้ำใจของคนในหมู่บ้าน ไม่ใช่แม่
แม่ขอโทษ แม่ก็รู้สึกผิดจริงๆนะ แม่เสียใจจริงๆ แต่ตอนนั้นน่ะ แม่ก็โดนผู้ชายคนนั้นหลอกเหมือนกัน เขาบอกแม่ว่าให้ไปอยู่กับเขา เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มันก็มีเงื่อนไขว่าห้ามเอาแกไป แม่ก็เลยต้องไปคนเดียว แม่ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งแกนะเจมส์แม่ก็รักแกนะ
แกฮะมันเป็นคนใจร้ายใจดำ แกทิ้งลูกตัวเองตอนยังเล็กได้ แกไม่สมควรเป็นแม่พวกเขาเลย
แกอย่ามาเสือก นี่มันเรื่องของในบ้านฉัน นี่มันเรื่องลูกชายฉัน แกไม่มีสิทธิ์จะมาพูด นะเจมส์ช่วยแม่หน่อย ถ้าเจมส์ไม่ช่วยแม่ แม่ก็ไม่รู้จะหาให้ใครช่วยแล้ว จะบ้านหรือจะเงินก็ได้ นะเจมส์นะ
แม่ยังกล้ามาขอบ้านกับผมอีกเหรอแม่คือคนที่ควรจะเลี้ยงผม แต่แม่ทิ้งผมไปตั้งแต่อายุ5 ขวบ เพื่อไปมีชีวิตแบบที่แม่อยากได้ ตั้งแต่วันนั้น เราก็ไม่ใช่ครอบครัวกันอีกต่อไป
ยังไงอ่ะแม่ก็เป็นแม่แก แกก็ต้องเลี้ยงดูฉัน ตอนนี้แม่ลำบาก แม่ต้องพึ่งแก แล้วยังมีน้องชายแกอีกคน ยังไงก็ช่วยแม่เถอะนะ ไม่ให้บ้านก็ให้เงินแม่ก็ยังดี
ทำไมแม่หน้าด้านไร้เยียงอายแบบนี้ บ้านก็ไม่ได้ ยังมีหน้ามาขอเงินอีก
ฉันไม่สน ยังไงแกก็ต้องให้ ไม่ว่าบ้านหรือรถหรือเงิน แกก็ต้องให้ฉันมา ไม่งั้นฉันก็ไม่ไป
ในเมื่อแม่ไม่ฟัง ผมก็ไม่มีทางเลือก ผมจะหาทนายมาจัดการกับแม่ ข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจของภรรยาผม
ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะ พอดีว่าฉันได้ผลตรวจเลือดของภรรยาคุณเจมส์มาแล้วค่ะ แล้วก็ มีบางอย่างอยากจะแจ้งเพิ่มเติม
มีอะไรเหรอครับคุณหมอ ภรรยาผมเป็นอะไรมากกว่านั้นอีกเหรอครับ
ไม่ถึงกับรุนแรงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า จากผลตรวจเลือด มีค่าความเครียดสะสมสูง แล้วก็ฮอร์โมนร่างกายที่ควรจะคงที่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ แต่กลับตกฮวบลงก่อนเกิดเหตุการณ์แท้ง ซึ่งมันสัมพันธ์กับ ความรุนแรงทางอารมณ์และก็ร่างกาย
อะไรนะคะคุณหมอ คุณหมอหมายความว่าที่ลูกฉันแท้งเนี่ย เพราะมีแรงโดนกดดันอย่างนั้นเหรอ
ต้องรอผลตรวจจากชิ้นเนื้อก่อนค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่อย่างน้อยเราก็พอสันนิษฐานได้นะคะว่าเกิดจากความเครียดและก็แรงกดดันที่สะสม มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
อะไร นี่จะมาโทษฉันเหรอ จะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะ หมอจะมาโยนความผิดให้ฉันไม่ได้นะ นางนั่นต่างหากที่อ่อนแอเอง
ดิฉันไม่ได้กล่าวโทษใครนะคะ แต่ในฐานะแพทย์ ดิฉันก็แค่แสดงความเป็นไปได้ และก็หาสาเหตุให้ผู้ป่วยเข้าใจแค่นั้นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในอนาคต
หมอครับ แล้วภรรยาของผมต้องพักฟื้นอีกกี่วันเหรอครับ ถึงจะกลับบ้านได้
ก็อยู่ที่ประมาณ3วันค่ะ แต่ในช่วงพักฟื้นห้ามไม่เธอมีความเครียดเลยนะคะคุณเจมส์ คุณเจมส์ต้องดูแลเธออย่างใกล้ชิด ไม่เช่นนั้นภรรยาของคุณเจมส์อาจเกิดภาวะซึมเศร้าหลังแท้งได้นะคะ และดิฉันก็ ขอพูดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคุณเจมส์ การเสียลูกคนแรกมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ แล้วก็ไม่ควรถูกมองข้ามหรือต่อรองเหตุการณ์นี้มาใช้เรื่องบ้านหรือเงินนะคะ
นี่หมอกล้าว่าฉันอย่างนี้เหรอ
ดิฉันแค่พูดตามข้อเท็จจริงแล้วก็จรรยาบรรณของแพทย์นะคะ ดิฉันอยู่ตรงนี้เพื่อผู้ป่วย ไม่ใช่เพื่อใครคนหนึ่งที่จะเอาประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้ง
คุณหมอคะ ฉันขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่พูดแทนใจ จากใจแม่คนหนึ่งที่กำลังเจ็บอยู่
ดิฉันไม่ใช่แค่หมอหรอกค่ะ ดิฉันก็เป็นแม่เหมือนกัน และดิฉันก็เข้าใจ ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับแม่ที่สุด
คุณหมอครับ ถ้าภรรยาผมฟื้นเมื่อไหร่ ผมจะพาเธอกลับบ้านทันที แล้วก็บ้านหลังนั้น จะไม่มีใครได้เข้ามาเหยียบอีกแล้วครับ
หมอขอให้คุณทั้งสองเข้มแข็งนะคะ
เจมส์ลูก เจมส์ต้องเข้มแข็งนะลูก อย่าให้คนแบบนั้นน่ะ มันมาทำลายชีวิตครอบครัวเราได้
ครับแม่ ถึงเวลาที่ผมต้องปกป้องครอบครัวผมแล้วจริงๆ ฮัลโหล สวัสดีครับ สำนักงานทนายความใช่ไหมครับ ผมอยากจะปรึกษาเรื่องคดีความ เรื่องการทำร้ายร่างกายและจิตใจของภรรยาผมครับ
การเสียลูกครั้งนี้สอนผมว่า บางครั้งการเป็นผู้ให้กำเนิดแต่ไม่เคยเป็นแม่เลยสักวัน